โอ้ดูบัตรเราหน่อยบัตรบัตรข้าราชการไอ้บัตรอยู่ กรรมการจะมา ก็ ตอนนี้ เป็นนโยบายของท่านท่านพิธรอยู่แล้วเราทำมาทยอยมาเรื่อยๆคือเราคุมไม่ได้เราคุมไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันก็จะมีแรงงานเถื่อนแฝงอยู่ตลอด ตอนนี้เราก็โฟกัสไปที่แรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แรงงานต่างด้าวเนี่ยตอนนี้เรามีโครงการที่จะสกรีนแรงงานต่างด้าวเถื่อนออกจากตลาดทั้งหมด โดยเบื้องต้นเนี่ยเราได้จัดทำฐานข้อมูลไว้บ้างแล้ว ที่ขึ้นทะเบียนกับเรานี่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนณวันนี้เราประสานสนธิกำลังฝ่ายปกครองตำรวจตม.จัดหางานทางสาธารณสุขเข้า ตรวจเช็ค นายจ้างและลูกจ้างพร้อมหลักฐานเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ รายใดที่ถูกต้องเราก็จะมาจัด ถ่ายรูปทำบัตรติด คิว อาร์ Code เพื่อที่จะตรวจสอบฐานข้อมูลได้ ส่วนรายไหนที่ไม่ถูกต้องมีปัญหาเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองดำเนินการต่อไปครับเราตรวจสอบแล้วมีผู้ประกอบการค้าสินค้าทะเลทั้งของสดของแห้งที่ไปรับสินค้าหรือเอาสินค้ามาส่งจากมหาชัยนี่จำนวนสิบเอ็ดรายนะครับซึ่งในภาษากับทางสาธารณสุขอำเภอเมืองเนี่ย นำตัว ผู้ประกอบการที่ มีโอกาสสัมผัสกับ แหล่งจำหน่ายที่มหาชนะที่มหาชัยเนี่ยไปตรวจสอบหาเพาะเชื้อตั้งแต่เมื่อวานวันที่ ยี่สิบแล้วนะครับ ก็ผลตรวจออกมาเนี่ยเป็นเนกาทีฟทั้งหมดนะครับไม่พบเชื้อครับต้นตอนนี้ในส่วนของการป้องกันเรื่องการฆ่าเชื้อเนี่ยเราใช้น้ำน้ำยา โซเดียมไฮโปคลอไรด์ฉีดพ่นล้างตลาดมาสองครั้งแล้วล่าสุดก็เมื่อวานนี้นะครับวันที่ยี่สิบ แล้วเราก็จะทำวันเว้นวันจากนี้ต่อไปส่วนในเรื่องของเอ่อการตรวจคัดกรองผู้ที่เข้ามาใช้นี่ก็ ใช้บริการในตลาดนี่ก็ขอให้ถือมาตรการการปฏิบัติในการป้องกันอย่างเคร่งครัดเรื่องการสวมใส่หน้ากากนะครับเรามีจุดบริการ แอลกอฮอล์เจลล้างมือนะครับแล้วก็ขอให้รักษาระยะห่างส่วนในตลาดสดเนี่ยพวกที่ขายของสดเราก็จะมีแผ่นเคาน์เตอร์ชิลกั้นระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย นะครับอันนี้เราก็พยายามใช้มาตรการป้องกันอย่างเต็มที่ก็ต้องขอความร่วมมือ ผู้ที่จะมาใช้บริการด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่าขอให้มั่นใจว่าตลาดไม่ละเลยในเรื่องของมาตรการป้องกันและเรื่องความปลอดภัยจากโควิดครับ